ตัวไม่ใหญ่ มองไม่ค่อยเห็นไกลเลย ถ้าเข้าไปอีกก็เรียบร้อย มันเห็นเรา เดี๋ยวรอดู จะมีตัวใหญ่ ออกมาหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้มันลงตัวใหญ่อยู่ เริ่มออกมาแล้ว จะได้ยิงตัวใหญ่ก่อน แต่ตัวเล็กทหารเกณฑ์มันจะมาเห็นเราก่อน มาเห็นเราเสร็จปุ๊บมันก็จะไปบอกลูกพี่กัน ไม่รู้ตัวไหนตัวเล็กตัวใหญ่ มันออกมาเป็นฝูง เดี๋ยว ใจเย็นๆ อยากจะยิงนายพลมันต้องใจเย็นๆ ทหารเกณฑ์มันเยอะมากเลย นี่ถ้าสาดเข้าฝูงนี่ก็ ตัวเล็กตัวน้อยสอยมาเต็มเลย แต่ไม่เอา อยากจะเด็ดหัวนายพล ดูดิจะได้เด็ดหัวนายพล กี้มันลงวุบเหมือนมันมีไซส์ใหญ่อยู่นะ แต่มันก็ เนาะ ของมันอยู่ในน้ำเรามองไม่ค่อยเห็น นอกจากมันจะออกมาแบบ ชัดๆ เฮ้ย เรียกนายพลมึงออกมาดิ เออ ลูกพี่ยังขี้ขลาด ออกมาดิ ตรงไหนลอยโชว์ดีๆ หน่อยดิ ฝูงนี้นะ ฝูงนั้นนะ ตัวใหญ่อะ มองไม่ชัด ทหารเกณฑ์เริ่มเห็นแล้ว ทหารเกณฑ์มันเริ่มเห็นแล้ว คลื่นก็มา ลมก็มา หมั่นไส้ยิงทหารเกณฑ์มันดีไหมเนี่ย ตัวใหญ่ไม่รู้อยู่ นายพลแม่งไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นายพลสากกะเบือมันออกมาเนี่ย เดี๋ยว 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 มองเห็นขาวๆ อยู่ จะได้ยิงวะ นี่ นี่ ได้ซัดนายพลมาแล้ว พลอะไรไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน เรือมาพอดี ได้แล้วครับ นายพล ถือว่าสวยงาม ไซส์สวยอยู่ ว้าว ฝากไว้ด้วยครับ ช่องรถตู้ตีปลาชาแนล ว้าว ว้าว แต่กี้อ้ายก็หล่อเนาะ